สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนี่ยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีในการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ รับเงินช่วยเหลือเป็นมูลค่า สองพัน บาทนะครับ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะฮะ ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมทำในส่วนของโรงเรียนเอกชนไปแล้วนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเขาเพิ่งเปิดในส่วนของโรงเรียนทางฝั่งรัฐบาลขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โลโก้จะเป็นอย่างด้านซ้ายนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นของเอกชนนะครับ จะเป็นในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาของเอกชนนะครับ ทีนี้มาในฝั่งของทางรัฐบาลกันก่อนนะครับ ซึ่งเว็บตรวจสอบนะครับ ก็จะเป็นเว็บตามนี้นะฮะ ซึ่งข้อมูลที่ท่านต้องใส่นะครับ ก็คือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของนักเรียนนะครับ ของนักเรียนแล้วก็เลขประจำตัวนักเรียนนะครับ หากตรงนี้ไม่ทราบนะครับ ท่านอาจจะลองไปดูที่สมุดพกนะครับ หรือว่าไปถามอาจารย์ประจำชั้นนะครับ ตรงนี้หรือถามไปถึงตัวนักเรียนเองนะครับ ว่าเลขประจำตัวของนักเรียนคืออะไร แล้วก็ใส่เลขนะครับ ตามที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเลขของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดตรวจสอบข้อมูลนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ บอกว่าพบว่ามีข้อมูลนะครับ การมีตัวตนณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นะครับ ตรงนี้ทีนี้มาในส่วนของภาคเอกชนกันบ้างนะครับ ภาคเอกชนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบได้นะครับ ตรวจสอบได้ทั้งนักเรียนไทยแล้วก็นักเรียนต่างประเทศนะครับผมนะซึ่งนักเรียนไทยนะครับ ก็ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับ ไม่ต้องใส่ขีดไม่ต้องเว้นว่างนะครับ ตรงนี้ส่วนถ้าเกิดเป็นนักเรียนต่างประเทศนะครับ ถ้าติ๊กไปเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของ G code นะครับ ตรงนี้อ่ะซึ่งเมื่อกรอกเสร็จนะครับ ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ เห็นตัวเลขอะไรนะครับ ก็ให้กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดทำการตรวจสอบนะครับ ถ้าได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ว่าได้รับสิทธิ์นั่นเอง โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ